พ่อค้าแม่ค้าฟังทางนี้ครับ นักท่องเที่ยวจีนมาแล้ว เราเตรียมช่องทางการรับเงินโอนจากนักท่องเที่ยวแล้วหรือยัง วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาแนะนำวิธีการที่จะรับเงินจากนักท่องเที่ยวจีน นี่คือ Digital Life Update กับตา Spring News ครับ วันนี้จะมาอธิบายว่าเออทำไมเราจะต้องเตรียมช่องทางการรับเงินโอนจากนักท่องเที่ยวจีนครับ ปกติแล้วเวลาเราไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศเนี่ยเราก็จะแลกเงินสดแล้วก็จ่ายเป็นเงินสดใช่ไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยวันที่อินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตของเราเนี่ยสังคมจีนเขาก็คล้ายๆกับประเทศไทยครับแต่หนักกว่าด้วยนั่นก็คือสังคมไร้เงินสด ถามว่าแล้วเขาหนักกว่าประเทศไทยยังไงตรงที่ว่าโอเค ของเราเนี่ยมันก็จะมีแบบบัตรเครดิต มี VISA มี Mastercard ใช่ไหมครับ ของเขาเนี่ยมีแค่ Union Pay แล้วก็พอเขาเริ่มเปิดประเทศรับเทคโนโลยีจากต่างชาติมากขึ้นเนี่ยเทคโนโลยีของประเทศเขาก็ไปไกลมากขึ้น มันเลยข้ามช็อตครับ ข้ามจากเรื่องของบัตรเครดิตบัตรเดบิตเนี่ยไปสู่ Digital Wallet หรือกระเป๋าเงินดิจิตอลเลย ถ้าเปรียบเทียบเรื่อง Digital Wallet เนี่ยสำหรับประเทศไทยก็เหมือนกับแอปพลิเคชัน True Money Wallet ทางด้านของ Grab Wallet รวมถึงแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเอง ซึ่งของประเทศจีนครับชื่อของตัวกลางอย่างของเราเนี่ยก็จะมี VISA มี Mastercard ใช่ไหมครับ ของที่ประเทศจีนเขาก็จะมีที่ชื่อว่า Union Pay เราก็จะคุ้นชินกับชื่อนี้ที่ธนาคารกรุงเทพ นอกจากนี้ครับเรื่องของ Wallet ของประเทศจีนเนี่ยเขาก็จะชื่อ AliPay แล้วก็ Wechat Pay ด้วย โดย สาม ชื่อที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีผู้ใช้รวมกันกว่า สองพัน ล้านคน อ่ะพูดมาเยอะแล้วเรามาดูวิธีการกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่อันแรกครับ เครื่องรับบัตรเครดิต เครื่องรับบัตรเครดิตของเราเนี่ยนอกจาก VISA Mastercard แล้วเราควรที่จะทำให้เครื่องเนี่ยรองรับ Union Pay ด้วยรับนักท่องเที่ยวจีนว่าโอเคเขาสามารถใช้บัตรของเขาอ่ะใช้จ่ายสินค้าและบริการของเราได้ อันนี้ก็ต้องติดต่อตัวแทนธนาคารนะว่าเอ้ยเครื่องที่เรามีเนี่ยมันรองรับการใช้จ่ายเงินของนักท่องเที่ยวจีนหรือเปล่า ไปต่อกันที่อีกอันนึงครับ แล้วถ้าหากเราจะรับโอนเงินล่ะ อันนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับประเทศไทยที่เราเปิด QR Code แล้วก็ใช้จ่ายครับ แต่ว่าทางด้านของประเทศจีนเนี่ยเขาก็มีทางด้านของ AliPay แล้วก็ Wechat Pay ใช่ไหมครับ ดังนั้นครับเราจะต้องมี QR Code ที่รับจ่ายเงินผ่าน สอง แอปพลิเคชันนี้ด้วย ซึ่งวิธีการรับเงินนะครับทางด้านของ SCB หรือธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยเขาทำคลิปออกมาว่าใช้แอปพลิเคชันแม่มณี ก็สามารถกดสมัครแล้วก็สร้าง QR Code ให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยจ่าย QR Code ผ่านแอปพลิเคชันได้ เราดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มกันที่อันแรกก็คือเข้าแอปแม่มณี อันที่สองครับนั่นก็คือกดโลโก้ QR Code ทางด้านซ้ายล่างนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ นั่นก็คือเลื่อนหน้าจอไปทางขวา หาหน้าที่เขียนว่า คิว อาร์ Alipay slash WeChat นะครับ จากนั้นครับกดสมัครการใช้งาน อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับ และกดถัดไป จากนั้นครับทางด้านของแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะให้กด PIN ยืนยันตัวตน อันนี้ก็คือ PIN เข้าแอปของเรานั่นแหละ จากนั้นครับอ่านเงื่อนไขและกดยอมรับ อันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนอ่านเงื่อนไขให้ชัดเจนด้วยนะครับ ว่าถ้าหากเราใช้บริการนี้แล้วจะมีค่าธรรมเนียมเท่าไหร่จะมีเงื่อนไขอะไรบ้าง พออ่านเสร็จปุ๊บครับกดยอมรับ จากนั้นครับเลือกข้อมูลใบกำกับภาษีหรือร้านของเราเนี่ยออกแวตได้หรือเปล่านั่นเอง จากนั้นครับกรอกข้อมูลร้านค้า ตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนนะ ระวังสะกดผิดด้วย จากนั้นครับยืนยันตัวเองด้วยรหัส โอ ที พี แล้วก็รอ สองถึงสาม วันทำการในการยืนยันระบบนี้ครับ ซึ่งวิธีการใช้งานนะครับตามคลิปของ SCB เนี่ยระบุว่าเราสามารถที่จะกดเลขว่า เอ้ย โอเค สินค้าและบริการสมมติชาวจีนมาซื้อกาแฟ กาแฟแก้วละ หกสิบเก้า บาทได้ เราก็กดเลข หกสิบเก้า ปุ๊บ เป็น QR Code ให้คนจีนสแกนได้เลย เห็นไหมครับว่าเรื่องราวของเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวและไม่ใช่แค่เทรนด์ด้วย แต่เป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันเรา ทุกคนสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ รวมถึงติดตามทุกเทรนด์เทคโนโลยีได้ ผ่านทางเว็บไซต์ springnews dot co dot th ครับ